มาเราขอต่ออีกนิดนึงนะครับนะฮะตอนเนี้ยเรานำรถเฮียบนะครับนะฮะเพื่อจะนำทรายลงจากรถแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูทรงด้วยนะครับนะฮะ ทรายกระสอบหนึ่งเนี่ยนะครับ บรรจุน้ำหนักก็ประมาณ500กิโลโดยประมาณนะครับ เพราะว่าทรายในรถนี้6ตันนะครับ12ถุง มาเดี๋ยวเรามาดูทรงรถนะฮะตอนนี้6ตันย่อขนาดนี้ครับ เอาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อนๆครับ อู่ราชาเพลาลอยนั้นอยากจะตอบโจทย์ให้สำหรับสายบรรทุกนะฮะ เพื่อจะนำรถของท่านนั้นไปใช้งานได้แบบจริงๆ เพื่อให้หมดปัญหาในการที่เพื่อนๆอยากจะนำรถของท่านนั้นเอาไปใช้งานนะครับ เรามาดูทรงรถนะฮะนี่ครับ ทรงรถ6ตัน เห็นไหม ตอบโจทย์ครับนะฮะ เราต้องการตอบโจทย์ให้กับสายบรรทุกครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านำทรายลงจากรถนั้นทีละ500กิโลหรือว่าทีละกระสอบนั้นรถจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ใช้ล้อ14นะครับ ใส่น้ำหนักมา6ตันครับ เรากำลังจะนำทรายลงจากรถแล้วครับ ตอบโจทย์ให้สำหรับสายบรรทุกเลย สายย่อครับสายย่อใช้งานได้จริงครับบรรทุกจริงครับ นี่ดูทรงรถหนักซะก่อน โอ้โหต้องบอกว่าสุดๆครับ นะวันนี้มีการเทสรถนะครับที่อู่ราชาเพลาลอยนะครับนะฮะฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะครับ เรามาเทสรถ เพื่อให้รู้สมรรถนะของรถของลูกค้านะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยมาทำรถที่อู่ราชาเพลาลอยแล้วนะลูกค้าจะได้หมดห่วงหมดปัญหา เรื่องมานั่งพะวงหน้าพะวงหลังว่ารถเราจะใส่ได้ไหม นะครับ ตอนนี้เราก็ จะนำทรายลงจากรถ นี่คือการเทสรถหนักครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะครับ ตอบโจทย์เลยครับนะฮะ สำหรับอู่ราชาเพลาลอยนั้น ที่ทำรถแล้วสามารถเทสรถให้กับลูกค้าได้ในอนาคตนะครับลูกค้าจะได้มีความมั่นใจ นะฮะมั่นใจว่าเฮ้ยเรามาทำรถแล้วเนี่ยรถเราเนี่ยนะฮะไม่ต้องมานั่งพะวงหน้าพะวงหลังว่าเอาไปใส่งานแล้วล้อจะติดซุ้มไหมรถจะมีปัญหาอะไรไหม นะ พูดง่ายๆว่าจะบรรทุกแล้วเนี่ยนะฮะ รถเรานั่งเพลาหรือเปล่าล้อยันซุ้มหรือเปล่า เราอยากได้ทรงย่อแบบไหนจะจัดให้มุดซุ้มแบบไหนเนี่ยเราทำได้หมดเลยนะครับอู่ราชาเพลาลอยนะฮะยินดี นะที่จะเทสให้กับลูกค้าเลย สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าในขณะที่ลูกค้ามาทำรถที่อู่ราชาเพลาลอย นี่คือทรายนะครับนะฮะบรรจุน้ำหนักประมาณ500กิโลต่อ1ถุง ตอนนี้เราก็ใช้รถเฮียบนะครับยกนะฮะเพื่อจะเอาทรายนั้น ลงจากรถ ถุงละ500กิโลนะครับตอนนี้ รถ เราบรรทุกอยู่5 ตัน 5นะฮะนำลงไปแล้ว1กระสอบ เรามาดูทรงรถกันนะฮะ อันนี้ไม่นั่งเพลานะครับนะฮะดูไลฟ์ก่อนหน้านี้ได้เลยว่าไม่นั่งเพลา นะครับยังมีช่วงเด้งประมาณ1นิ้วครับ แต่คันนี้ไม่ได้ใส่ลูกยางนะครับนะฮะต้องบอกรายละเอียดก่อนใส่แหนบ16มิล ประมาณ6แผ่นและแหนบ10ล้อแผ่นใหญ่อีก1แผ่น เอาเรามาเทสกัน นำทรายลงจากรถครับ ตอบโจทย์สำหรับสายบรรทุกครับ อยากเทสน้ำหนักรถของตัวเองนะฮะอยากจัดช่วงล่าง เพื่อให้หมดห่วงนะครับมาที่อู่ราชาเพลาลอยครับจัดให้ครับ ชัวร์นะ ตอนนี้นำทรายลงไปแล้วครับ2กระสอบ มาดูทรงรถครับ5 ตัน นี่คือทรงรถ5 ตันนะครับ อ่ะเรามาดูข้างนี้ครับ หมดปัญหาครับสำหรับเพื่อนๆครับหมดปัญหา รับรองวิ่งได้ครับนะฮะคันนี้ใส่ทรายมาแล้ววิ่งได้นะครับนะฮะวิ่งมาที่เทสตรงนี้นะครับนะฮะไม่ใช่ใส่ทรายอยู่บนรถแล้วก็เอาลงเฉยๆไม่ใช่นะครับ ต้องบอกว่าเขาใส่ทรายแล้วก็วิ่งได้เห็นไหมครับ นี่5 ตันยังอยู่ทรงนี้ครับเห็นไหมฮะ ได้เลย อ่ะเอาลงเรื่อยๆได้เลยครับไม่เป็นไรเอาลงเรื่อยๆได้เลยนะฮะ ลงไปแล้ว2กระสอบนะครับนะฮะน้ำหนักนี่ก็ต้องบอกว่าถุงละ500กิโล นะครับอู่ราชาเพลาลอยนะฮะเขาตอบโจทย์นะครับสำหรับวัยรุ่นเลย นะวัยรุ่นที่บอกว่าเฮ้ยรถผมแม่จัดสายย่อแล้วมีปัญหาเรื่อง บรรทุกไม่ได้เนี่ยนะครับ บรรทุกแล้วติดซุ้มบรรทุกแล้วนั่งเพลาเนี่ยนะครับนะฮะ ร้านราชาเพลาลอยหรืออู่ราชาเพลาลอยที่เขาวางเพลาลอยนะฮะให้กับรถลูกค้านั้นเขาต้องการให้ลูกค้ามั่นใจนะครับ ต้องการให้ลูกค้ามั่นใจว่ารถของลูกค้าเนี่ยสามารถบรรทุกของได้จริง ตอนนี้รถบรรทุกอยู่4 ตันครึ่ง นะครับ เรานำทรายลงทีละกระสอบกระสอบนะครับ เห็นไหมครับ มาสุดยอดครับต้องบอกว่าสุดยอด จัดจ้านในย่านชุมพรจริงๆนะฮะอู่ราชาเพลาลอยนั้นสุดยอดจริงๆ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทรงกัน4 ตันครึ่งครับ ก็ยังเฉยๆนะครับนะฮะเห็นไหม เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเรามาดูทรงรถหนักกัน ตอนที่ไลฟ์ที่แล้วเรา test รถหนักไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูทรงรถเบาอีกครั้งหนึ่ง นะฮะคันนี้จัดทรงสายย่อเลยเจ้าของบอกโอ้อยากได้ย่อ แล้วอยากได้บรรทุกด้วยได้ด้วย 4-5 ตันด้วยนะฮะ แล้วอยากให้ไม่นั่งเพลาด้วยเพื่อจะได้มีช่วงเด้งนะฮะเพื่อจะให้ถนอมเพลาของเราด้วยนะครับ ไม่อยากจะให้มันนั่งเพลาเพราะว่าการที่เซ็ตรถแล้วนั่งเพลาเนี่ยนะครับก็ อาจจะเป็นอันตรายต่อเพลาของเราได้ อาจจะทำให้เพลาคดได้ อาจจะทำให้เพลางอได้นะครับ แล้วถ้าวิ่งแล้วนั่งเพลาเนี่ยนะค่อนข้างที่ขับแล้วมันจะไม่ค่อยนิ่มนะครับ ตอนนี้ในรถเหลือ4 ตันนะครับให้ดูทรงครับ มาเราให้เพื่อนๆดูทรงกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะขอเพื่อนๆคนละแชร์นะครับนะฮะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะครับ อู่อยู่ที่ท่าแซะเหรอใช่ครับอู่ที่ท่าแซะครับ อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับนะฮะ search หาได้เลยครับใน Google มีครับใน YouTube มีครับอู่ราชาเพลาลอยนะครับ อยู่ที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร ทรงรถสวยครับเจ้าของโดนใจนะฮะเจ้าของบอกว่าอยากได้แบบนี้นะครับ ในรถตอนนี้ก็ประมาณน่าจะ4 ตันเอาลงไปเท่าไหร่แล้ว เอาลงไปแล้ว2 ตันนะครับนะฮะทรงรถตอนนี้อยู่4 ตันนะครับ ดูไลฟ์ก่อนหน้านี้นะครับนะฮะเรา test รถให้เพื่อนๆดูแล้วนะฮะให้มุดให้เพื่อนๆได้ดูแล้วว่า ทรงรถนั้นไม่นั่งเพลา จัดให้เลยครับนะอู่ราชาเพลาลอยเนี่ย อู่ราชาเพลาลอยเขาบอกว่ายอมเสียเวลาสัก1 ชั่วโมงเพื่อ test รถให้กับลูกค้าดีกว่าลูกค้าเอารถไปใส่งานแล้วใส่งานจริงไม่ได้เสียชื่อด้วยครับ นะฮะ ดังนั้นอู่ราชาเพลาลอยเขาต้องการตอบโจทย์ให้กับสายบรรทุกทุกๆคนที่มาเซ็ตรถที่อู่ราชาเพลาลอย ต้องการให้เพื่อนๆนั้น มาใส่ เพลามาใส่แหนบหรือมาเสริมองค์ทรงเครื่องแล้วเนี่ยอยากได้รถหล่อรถย่อทรงไหน แล้วก็ต้องบอกว่าเฮ้ยย่อแล้วทรงสวยแล้ว เราต้องบรรทุกได้จริงด้วย นี่ครับ อู่ราชาเพลาลอยจัดให้เลย โอ้โห อู่นี้ทำราชาอู่นี้ทำ รีโวท้ายยาว6 ล้อใช่ครับ คัน9 ขอแล้วครับนะฮะ รีโวคันที่เป็นกระบะ9 ขอทรงยาวนั่นแหละฮะ อู่ราชาเพลาลอยจัดให้นะฮะ ตอนนี้เราก็นำทรายลงเรื่อยๆนะครับนะฮะให้เพื่อนๆดูครับ เรามาดูทรงรถกันนะครับรถก็จะขึ้นมาเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดเห็นไหมครับ ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูรถเบาๆนะครับว่าทรงเขาแบบไหน สายย่อตัวจริงบรรทุกได้จริงครับสุดยอด <laughs> เดี๋ยวถามเจ้าของหน่อยโอเคไหมโอเคไหม
โอเคครับ
<laughs> เจ้าของยิ้มเลยฮะวันนี้อยากใส่ด้วยฮะอยากใส่6ตันด้วยนะครับอยากรู้ใช่ไหมว่ารถตัวเองนั้น6ตันใส่ได้ไหม
ใช่ครับ
วันนี้ได้รู้แล้วนะ
รู้แล้ว
ใส่ได้จริง
จริงครับ
ต่อไปถ้าเราไปใส่งาน4ตันครึ่งเราบอกว่าสบายเลยเพราะเรารู้แล้วว่า6ตันเราใส่ได้
ใช่ครับ
ไม่นั่งเพลาด้วยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ ครับ
เห็นด้วยตาตัวเองเลยไหมว่าไม่นั่งเพลา
ใช่เขาใช้มาด้วยตัวเองนะครับ
น่าเขาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับนะฮะนี่นะครับเราใส่ทรายมา6ตันนะครับต้องบอกว่าสุดยอดตอบโจทย์นะฮะนี่แหละครับนะฮะ ผมกล้าพูดได้เลยว่าถ้าต่อไปเพื่อนๆมาเซ็ตรถหรือว่ามาวางเพลาลอยที่อู่ราชาเพลาลอยนะครับนะฮะ มาเซ็ตช่วงล่างหรือมาวางเพลาลอยก็แล้วแต่นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องมานั่งพะวงหน้าพะวงหลังกันเลย นะฮะพรุ่งนี้จะไปใส่งานได้ไหม นะฮะใส่งานได้ก็ดี ถ้าใส่งานไม่ได้ขึ้นมาแม่ค้าด่าหัวเหม็นอีกต่างหากนะฮะเคยเจอมาแล้วครับนะสำหรับเพื่อนๆที่เซ็ตรถแล้วต้องบอกว่าโอ้โห เอารถไปใส่ของแล้วใส่ไม่ได้นะครับ แม่ค้าบ่นแม่ค้าด่าขึ้นมาก็ตอบโต้ไม่ได้นะครับ ต้องคาบอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็มานั่งเจ็บใจว่าเฮ้ยทำไมล่ะ อู่รถที่ปรับแต่งรถเรามาเนี่ย ทำไมไม่เทสรถให้เรา นะฮะทำไมไม่เทสรถให้เราเฮ้ยรถเรามันใส่ได้หรือใส่ไม่ได้ นะฮะซึ่งมันจะบ่งบอกถึงความมาตรฐานของอู่ด้วย ดังนั้นอู่ราชาเพลาลอยเขาต้องการจบปัญหาตรงนี้ครับ จบปัญหาเพราะว่ารถคอกนั้นน่ะ เวลาที่มาจัดทรงแล้ว เวลาที่มาใส่เพลาแล้วหรือเสริมแหนบเข้าไปแล้ว รถต้องบรรทุกได้ นี่ ขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาชม กันเรื่อยๆนะครับนะฮะ กำลังเกี่ยวถุงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรามาดูกัน นี่ฮะ เห็นไหมรถจะกระดึบกระดึบขึ้นมาหน่อยๆนะครับเห็นไหมฮะ โอ้เขาจัดแหนบได้ดีมากนะครับช่วงล่างนะครับก่อน ไลฟ์นี้นะฮะเราไลฟ์ให้ดูแล้วนะครับลองดูคลิปย้อนหลังได้นะครับแล้วก็ถ้า อยากดูคลิปเต็มๆเดี๋ยวผมจะ อัดคลิปวิดีโออีกครั้งหนึ่งให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับซึ่งคันนี้เราบอกได้เลยว่าเราเห็นช่วงล่างแล้วโอ้โหแน่นมาก แล้วก็บอกว่าสายย่อด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรถเปล่ากันนะครับตอนนี้เรากำลังนำรถนำทรายลงจากรถนะครับ ซึ่งเราเทสกันแบบจริงๆให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลย นี่ ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์สำหรับสายบรรทุกนะฮะ นับให้ทีเท่าไหร่อันนี้นับให้ทีเท่าไหร่ 8แล้ว 8ตรงนี้8ถุง นะครับถุงละ500กิโล8ถุงนั้น4ตัน อยู่บนรถอีก4ถุง ก็คืออีก2ตัน นะครับ ทั้งหมด รถคันนี้บรรทุก6ตัน บอกก่อนนะครับนี่คือการเทสนะครับไม่ใช่ว่ามาสนับสนุนให้เพื่อนๆไปวิ่ง6ตันกันไม่ใช่ แต่อู่พาราชาเพลาลอยนะฮะอู่ราชาเพลาลอยก็ต้องการให้เพื่อนๆเนี่ย มีความมั่นใจในการที่จะมาทำรถที่อู่ราชาเพลาลอย นะครับ ว่าเรามาเซ็ตรถแล้วเรามาวางเพลาแล้วเรามาทำช่วงล่างแล้วเนี่ย อู่ราชาเพลาลอยตอบโจทย์ให้จบไหม ต้องบอกว่าตอนนี้คือจบแน่นอน นะครับ เราสามารถเทสให้ลูกค้าดูเลยลูกค้านี่จะต้องบอกว่าเอาละพรุ่งนี้จะไปใส่งานนะไม่ต้องกลัวแม่ค้าด่าแน่นอนไม่ต้องกลัวพ่อค้าด่าแน่นอนรถเราใส่ของได้แน่นอน ไม่ว่าจะ5ตันหรือ6ตันหรือ4ตันครึ่ง นะครับ เราสามารถรู้ limit รถของเรา ว่ารถเราใส่ได้ หรือไม่ได้ จบตั้งแต่ท่านขับรถออกจากอู่เลยครับอ๋อสุดยอด ดูทรงรถกันครับ นี่ ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถเปล่าๆและรถเบาๆกันนะครับ กำลังนำทรายลงเรื่อยๆครับ ดูย้อนหลังได้นะครับนะฮะดูย้อนหลังได้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากดูทรงรถคันนี้นะครับผมไลฟ์แล้วตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกรอบนึงอย่าลืมฝากกดไลค์ให้เพื่อนๆกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะ กดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับอู่ราชาเพลาลอยนะครับจบเลยครับนะฮะบอกได้เลยว่าตอบโจทย์ สำหรับสายบรรทุกที่คาใจว่าเอ๊ะเซ็ตมาย่อแล้วรถจะใช้งานได้จริงไหมนะฮะอู่ราชาเพลาลอยก็ต้องการตอบโจทย์ให้กับลูกค้าทุกคนครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า นะครับเขากล้าลงทุน กล้าลงทุนครับนี่ไปจ้างรถเฮียบมายกเลยนะครับคุณลองคิดดูดิเพื่อเทสรถให้กับลูกค้านะฮะ เขากล้าลงทุนทำครับถือว่าแจ๋วมากนะฮะต้องบอกว่าสุดจริงๆนี่แหละครับยอมเสียเวลา นะฮะ1 ชั่วโมง อู่ราชาเพลาลอยบอกว่ายอมเสียเวลา1 ชั่วโมงเพื่อเทสรถให้กับลูกค้า แต่อู่ราชาเพลาลอยนั้นเขาบอกว่าอยากให้ลูกค้าไปใส่งานได้จริงนะครับ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆที่ขับรถคอกหรือรถบรรทุกก็แล้วแต่ อยากเพิ่มความมั่นใจให้กับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆมาใส่เพลาลอยมาเซ็ตช่วงล่างเนี่ย และเพื่อนๆไปใส่งานได้จริงอ่ะ เพื่อนๆจะได้หมดห่วง นะครับการทำเพลาลอยเนี่ยนะฮะการทำชุดช่วงล่างเพื่อรองรับน้ำหนักเนี่ย ผมต้องบอกให้เลยว่า ไม่ได้ใช้เงินแค่หมื่นครึ่งหมื่นนะครับ เราใช้เงินระดับเหยียบครึ่งแสน <laughs> นะฮะ ต้องบอกว่าระดับ ครึ่งแสนหรือเลยครึ่งแสนไปก็ว่าได้ ดังนั้น อู่ราชาเพลาลอยนั้นเขาก็เล็งเห็นว่าเอ้ยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ของดีเอาไปใช้ แล้วใช้งานได้จริงนะครับ มาดูทรงรถครับนะฮะย่อขึ้นมาอีกนิดนึง เดี๋ยวดูรถเปล่าๆนะฮะในขณะที่กระสอบสุดท้ายกำลังจะลงสู่พื้นดิน นะครับ ทรายทั้งหมดนี้ที่เราไปใส่มาน้ำหนักอยู่ประมาณ8 ตัน 70 กิโลรวมรถ 2 ตันเป๊ะนะครับบินเรามีนะครับลองดูไลฟ์ก่อนหน้านี้ได้ครับนะฮะบินเรามี ต้องบอกว่าทรายแต่ละกระสอบนั้นทั้งหมด12กระสอบ กระสอบละ500กิโลถัวเฉลี่ย เป็นไงครับทรงรถเบา นี่คือทรงรถเบา3 นิ้วสอด ถูกใจวัยรุ่น นะฮะ เห็นไหม นี่คือทรงรถเบา ย่อด้วย และบรรทุกได้จริงด้วย ตอบโจทย์สำหรับสายบรรทุกเลย เห็นไหม นี่ครับทรงย่อสำหรับรีโวนะเพื่อนๆหลายคนก็คงจะรู้นะฮะถ้าเราเซ็ตไม่ดีเนี่ยนะครับทำให้ล้อติดซุ้มได้ทำให้นั่งเพลาได้นะฮะลองดูไลฟ์ก่อนหน้านี้นะครับไม่นั่งเพลา แถมล้อไม่ติดซุ้มด้วย นะฮะแต่มีสูตรวิธีการที่จะทำให้เป็นแบบนี้นะครับเรื่องกระทะ เรื่องความยาวของเพลา นะเรื่องการเสริมแหนบเพื่อให้รับได้ 5-6 ตันนั้น ก็จะมีสูตรอยู่ นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะทำรถแล้วให้จบ หมายถึงว่าถ้าท่านทำรถแล้ว ท่านจะได้ลองเทสน้ำหนักจริงๆเลย เพื่อนๆจะได้ตอบโจทย์ว่าเราเอารถไปใช้งานเนี่ยเราใช้งานได้จริง นะครับไม่ต้องมานั่งพะวงหน้าพะวงหลังว่าเฮ้ยเราเซ็ตรถแล้วเนี่ยรถเราใช้งานไม่ได้จริงเนี่ย มันจะทำให้เกิดการเสียหายได้นะครับ ให้ดูครับนี่คือทรงรถเบา ดูได้เลยครับ ย่อนะครับ เห็นไหมแต่รถมันเอียงอยู่เดี๋ยวผมจะให้โชเฟอร์ถอยหลังไปบนถนน ให้รถอยู่บนถนนแบบตรงๆนะครับ รถลากจูงแปลงเพลาลอยได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับหรือลองหาเบอร์ของอู่ราชาเพลาลอยได้นะครับนะฮะแต่ถ้าคุณผู้หญิงดูอยู่นะครับนะฮะคอมเมนต์เบอร์ได้เลยทิ้งเบอร์ไว้ได้เลยนะครับนะฮะอู่ราชาเพลาลอยเบอร์อะไรนะครับทิ้งเบอร์ไว้ได้เลยเพื่อให้เพื่อนๆเรานั้นลองโทรมาถามมาพูดคุยกับเฮียเลยครับเฮียใจดีมากครับ พ่อหนุ่มเดี๋ยวถอยรถออกไปตรง นู้นอะตรงอ้าวเขาจะ เอารถขึ้นมาอยู่ตรงพื้นเสมอนี่ก็ได้นะฮะเบียดขวานิดนึงฮะตรงพื้นเสมอเราจะให้เพื่อนๆได้ดูทรงรถเพราะว่าตอนนี้รถเอียงอยู่นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับเพื่อนๆครับนี่คือการเทสรถให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับไม่ได้สนับสนุนให้เพื่อนไปใส่งาน6ตันกันนะครับ แล้วก็ไม่ดราม่าเรื่องยางด้วยนะ เพราะว่าเรื่องยางนั้นมันอีกเรื่องหนึ่งคือที่เรามาไลฟ์ให้เพื่อนๆดูนั้น เฉียดฝาบ้างเฉียดฝาขึ้นบนนี้หน่อยนึง เฉียดฝาไปเฉียดฝาไป นะฮะ เรามาเทสรถนะครับให้เพื่อนๆดูว่า รถเราเนี่ยจัดทรงมาแล้วเนี่ยนะครับทรงแบบนี้ใส่งานได้จริงนะครับ ส่วนเรื่องยางมันอีกเรื่องนึงนะครับนะฮะเพื่อนๆแยกแยะนะครับไม่ดราม่ากันนะมีเพื่อนๆหลายคนแล้วถามมาเหลือเกินหรือว่าคอมเมนต์มาเหลือเกินว่าเฮ้ยยางมันจะรับไหวเหรอ5-6 ตันนะครับโหมันอีกเรื่องนึงครับในปัจจุบันเนี่ยนะครับนะเขาใส่งานกันระดับ4ตัน4ตัน2 4ตันครึ่งแค่นั้นเอง แต่ที่ทำคลิปนะฮะแยกแยะให้ออกว่าเราต้องการให้เพื่อนๆดูสมรรถนะในการที่เขาเซ็ตรถมา ว่ารถเนี่ย ตัวเปล่าเขาย่อขนาดไหน ทรงเขาได้ไหม ตอบโจทย์เจ้าของไหม แล้วเขาบรรทุกได้จริงไหมนี่คือการเทสนะครับ โอเคนะไม่ได้สนับสนุนให้ท่านไปใส่งานหนัก6ตัน7ตันแบบนั้นไม่ใช่นะครับ นี่จะให้ดูทรงรถเปล่านะฮะ นี่ครับ ข้างนู้นก็จะย่อนิดนึงเพราะว่าข้างนี้นะฮะรถมันเอียงไปฝั่งนู้นได้อยากให้ไปบนถนนลองเอาออกไปบนถนนนิดนึง เพื่อจะได้ดูว่า รถเราตรงๆนั้นเป็นแบบไหนอย่างไรนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายใต้ท้องให้เพื่อนๆได้ดู นะครับ ถอยมาเลย มาถอยมาครับถอยมา คันนี้เขาบอกเลยว่าวัยรุ่นครับนะฮะมาเซ็ตรถแล้วก็อยากได้ทรงรถแบบย่อๆนะครับ นะฮะที่อู่ราชาเพลาลอยจัดให้เลยครับนะฮะตอบโจทย์นะครับ เจ้าของก็ชอบเหลือเกินครับนะฮะ บอกว่าอยากได้ย่อแบบเนี้ย เราก็เทสกันไปเลย มาเดี๋ยวเราดูนะครับทรงรถที่อยู่บนถนนนะครับเดี๋ยวจะเอารถจอดไว้บนถนนแป๊บหนึ่งดูรถทรงปกติ จอดแบบพื้นเรียบๆนิดนึงนะครับ นะฮะมาดูทรงครับนะฮะเพื่อนๆบอกว่าโอ้รีโวอยากได้สายย่อมานี่มาที่อู่ราชาเพลาลอยครับจัดให้ได้นะฮะ เรามาดูกัน เดี๋ยวถอยหลังเฉียดฝานี่แหละถอยหลังเฉียดฝาไว้ นี่ครับทรงย่อนะฮะทรงย่อ อู่ราชาเพลาลอยจัดให้ได้ครับ มาดูทรงรถกัน นี่ฮะ ตอบโจทย์วัยรุ่นใช่ไหมครับ2 นิ้วนิดๆนะฮะ มาดูซุ้มกัน เป็นยังไงล่ะ2 นิ้วนิดๆนะฮะ นี่คือสายย่อที่เจ้าของรถต้องการ และเจ้าของต้องการให้ใส่ได้ถึง 4-5 ตันด้วย นะ แต่วันนี้เรามาเทสรถ ให้เพื่อนๆได้เห็นทรงรถกัน นะครับว่าเขาบรรทุกได้6 ตันแล้วไม่นั่งเพลาด้วยเจ้าของรถก็บอกว่าโอ้โหพอใจมาเรามาดูช่วงล่างกันอีกหนึ่งครั้งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะจ๊ะที่นี่อู่ราชาเพลาลอยครับ จัดเพลาลอยให้เพื่อนๆแล้วก็จัดทรงแหนบให้ รถเปล่านิ่มนะครับ มีช่วงเด้งเห็นไหมครับ รถเปล่านั้นนิ่มแน่นอน มีช่วงห่างจากแหนบชุดบนกับแหนบชุดล่างหมายความว่ายังมีช่วงเด้งที่สามารถที่จะ ทำให้รถเปล่านั้นวิ่งนิ่มได้นะครับ นี่ฮะดูทรงแหนบชัดๆนะครับ แหนบชุดบนมี6แผ่นที่เป็นแหนบ16 มิล แล้วจัดแหนบหนาแหนบ10ล้อเข้าไปนะฮะแหนบ20 มิลหนาและกว้างนะครับดูครับแหนบตัวล่างนะครับหนาและกว้างอีก1แผ่น รับน้ำหนักได้สบายๆสำหรับคันนี้เทสมาแล้วนะครับ6 ตันใส่ได้สบายๆ ให้ดูช่วงล่างครับดูชัดๆรถเปล่านิ่มแน่นอน เห็นไหมครับ มีช่วงเด้งระหว่างแหนบชุดบนกับแหนบชุดล่าง นั่นหมายความว่าแหนบชุดบนมีแค่2แผ่นนั้น สามารถยืดหยุ่นได้นะฮะกว่าแหนบชุดบนกับชุดล่างจะมาถูกกันนั้นนั่นหมายความว่าคือช่วงเด้งของรถเปล่าๆวิ่งเบาๆก็จะนิ่ม หนักๆก็บรรทุกได้ อยากได้ย่อตอบโจทย์ ราชาเพลาลอยจัดให้ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วย นะครับ คนไหนสนใจที่อยากจะทำช่วงล่างใส่เพลาลอยเสริมแหนบจัดทรง นะครับ โทรมาได้เลย นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ มาดูทรงกันอีกครั้งหนึ่ง <laughs> สำหรับรีโวครับรีโวสายย่อบรรทุกได้จริง วันนี้เจ้าของบอกจัดเลยครับผมอยากใส่6ตันอยากรู้ limit ของรถด้วยว่าใส่ได้ไหมและย่อขนาดไหนแล้วขับได้ไหมเจ้าของรถขับมาจากหลานทรายนะครับนะฮะ บินเนี่ยผมให้ดูแล้วนะครับที่ผมถ่ายคลิปหรือว่าไลฟ์ตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับย้อนกลับไปดูได้นะฮะในการ test นะครับ โอเคนะฝากไว้ด้วยนะครับอู่ราชาเพลาลอยนะฮะอำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้เพื่อนๆนะฮะลองโทรมาสอบถามแล้วก็พูดคุยกันดูนะครับ โทรมาเลยครับนะฮะอู่ราชาเพลาลอยนั้นบอกได้เลยว่าตอบโจทย์สำหรับสายบรรทุก หมดปัญหา หมดความคาใจ หมดข้อสงสัย ที่รถคอกหลายคนเจอกันคือรีโวนี่แหละครับ นะต้องบอกว่าเซ็ตมาจากศูนย์บางครั้งศูนย์บางศูนย์เซ็ตรถมาใส่3 ตันครึ่งแล้วติดซุ้ม นั่งเพลา วิ่งไม่ได้ มีนะครับถามว่ามีไหมมี ผมเองก็เคยเจอ <laughs> เจ้าของรถนี่ต้องบอกว่าโอ้โหแทบจะร้องไห้เลย ไปใส่ของแล้วไปขึ้นงานแล้วแม่ค้าก็บ่นแม่ค้าก็ด่าแม่ค้าก็ว่า เฮ้ยทำไมรถใหม่ป้ายแดงแท้ๆทำไมใส่4 ตันไม่ได้ ใส่4 ตัน 2ไม่ได้ ทำไมล้อมันติดซุ้มขนาดนี้ของก็ใส่เพิ่มเติมเข้าไปไม่ได้อีก นะฮะ แล้วจะทำยังไงกันรถคันอื่นเขาบรรทุกกัน4 ตัน 2 4 ตันครึ่ง รถนายใส่3 ตันครึ่งล้อติดซุ้มอย่างเงี้ยโอ้โหเจ้าของรถนี่แทบจะยืนร้องไห้เลยครับเพราะฉะนั้นอู่ราชาเพลาลอยต้องการตอบโจทย์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆครับ ต้องการสร้างความมั่นใจให้กับเพื่อนๆว่าเฮ้ยถ้าคุณมาเซ็ตรถที่นี่แล้วเนี่ย นะครับ เขายอมเสียเวลาอีก1 ชั่วโมง เพื่อจะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า ว่ารถลูกค้าเนี่ยสามารถไปใส่งานได้ วิ่งได้ ล้อไม่ติดซุ้มนะครับ นี่ช่วงล่างแน่นมากครับนะฮะคุณดูช่วงล่างแน่นมากๆโอ้โห ย่อได้สวย บรรทุกงานได้จริง6 ตันใส่ได้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะจ๊ะวันนี้เราจะขอตัวลากันไปก่อนนะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะทำช่วงล่างหรือเซ็ตช่วงล่าง นะครับ ให้เป็นสายย่อสวยๆวัยรุ่นบอกว่าอยากวิ่งแบบย่อๆอยากวิ่งแบบรถเบาๆเนี่ยอยากได้ย่อด้วยแล้วต้องบรรทุกได้ด้วยนะมาที่อู่ราชาเพลาลอยครับคุณจบแน่นอน นะตอบโจทย์ให้กับคุณแน่นอน คุณดู นี่คือรถเบาๆนะ สวัสดียอด โอ้โห แน่นอนครับแน่นอนนะฮะตอบโจทย์นะฮะโดนใจวัยรุ่นครับ สุดยอดจริงๆเอาละครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเพื่อนๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะขอคนละ1แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกันและกันนะครับแล้วก็ผมจะพยายามนะฮะนำเสนอนะครับนะฮะในการทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันถึงการปรับแต่งรถ นะครับเพื่อให้เราบรรทุกได้อย่างมั่นใจนะครับแล้วก็ให้บรรทุกได้ตามที่เจ้าของรถต้องการ ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับนะฮะทุกที่ ทุกอย่างในการทำต้องมีสูตร นะครับแต่สูตรที่ทำมานั้นก็ต้องบอกว่าเฮ้ยสูตรต้องใช้งานได้จริงด้วย นะครับไม่ใช่สูตรทำแล้วโอ้โหใส่ของไม่ได้จริงจบเลยเหมือนกันนะฮะแบบนั้นไม่ได้ นะครับ ผมต้องบอกว่าสุดยอด นี่แหละครับคือสิ่งที่ชาวรถบรรทุกต้องการ ทำรถเสร็จต้องเทสพรุ่งนี้ไปใส่งานรับรองว่าลูกค้ามั่นใจแน่นอนว่ารถลูกค้าใส่ได้ นะลองใส่ทรายดู4 ตัน 4 ตันครึ่ง แล้วเพื่อนๆลองขับดูเลย ถ้าจัดทรงแล้วขับไม่ดีนะฮะ นะครับหรือมันนั่งเพลาหรือมันขับไม่ได้อู่ราชาเพลาลอย พร้อมที่จะจัดให้เพื่อนๆว่ากันใหม่ นะครับแต่อู่ราชาเพลาลอยเนี่ยต่อไปในอนาคตเขาจะมีสเปคอยู่แล้วนะครับ เขาจะมีสเปคตรงที่ เขาจะเซ็ตรถ แล้วก็ทดลอง แล้วเขาจะถ่ายแบบและออกแบบไว้ว่ารถรีโว ต้องแหนบทรงนี้ ถ้าคุณอยากย่อแบบนี้ต้องแหนบกี่มิลกี่แผ่น ตรงเตงกี่นิ้ว เจาะคัสซีข้างหน้าช่วยไหม นะครับเพื่อล่นหูแหนบช่วยไหม เขาจะมีแบบมีสเปคไว้หมด นะฮะจะช่วยให้ทำรถง่ายขึ้นด้วยนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวผมคอมเมนต์เบอร์ของอู่ราชาเพลาลอยไว้เพื่อนๆสนใจหรือมีคำถามอยากจะสอบถามและพูดคุยนั้นโทรมาได้เลยนะครับ ทางร้านยินดีนะครับ โอเควันนี้ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ก่อนอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ